สวัสดีครับกลับมาพบกับผม PWF Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมสุขสันต์วันง่วนเสี่ยวนั่นเองนะครับผม ซึ่งกิจกรรมตัวนี้มันจะมีเวลาทั้งหมด ห้า วันนั่นเองนะครับ นับตั้งแต่วันที่ลงคลิปวิดีโอนี้มันจะจบประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าเล่นได้ง่าย ๆ มาก แล้วก็เป็นกิจกรรมสายฟรีส่วนสายเติมก็มีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม พี ดี เอฟ Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม
มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวมีเงินคืนผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
อ่าหยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม แอล ดี Player เก้า Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน พี ซี นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ และก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย แอล ดี Player เก้า ใต้ description นะครับผม เอาละครับผม หลังจากที่เราจบกิจกรรมตรุษจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรามาเริ่มกันในกิจกรรมสุขสันต์วันง่วนเสี่ยวนั่นเองนะครับ หรือวันโคมไฟนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสำหรับ ห้า วันนี้ อย่างแรกเลยครับ ล็อกอินมาได้ สองหมื่น วันที่ สอง ได้ ยี่สิบ เปอร์ ของล็อกอิน สาม วัน สี่ วัน ห้า วันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นกิฟต์ล็อกอินทั่วไป ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับตอนสวัสดีปีใหม่นะครับผม ถัดไปครับส่วนลดแพ็คพิเศษนะครับผม ส่วนลดตัวนี้นะครับ เมื่อพี่ๆซื้อนะครับผมของตรงนี้นะครับ ซื้อ เก้าร้อยแปดสิบ ตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม พี่ก็จะได้ของรางวัลตอบแทนด้วย มันจะเขียนบอกไว้ตรงอะไรเอ่ยด้านบนขวาตรงนี้เนาะ ว่ามันบอกเมื่อซื้อครบจำนวนที่กำหนดจะได้รางวัลไอเทมเพิ่มเติม เมื่อพี่ซื้อครบ ห้า ครั้ง สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งอะไรอย่างนี้เนาะ พี่ซื้อครบ ห้า ครั้งนะครับ อันเนี้ยกด เก้าร้อยแปดสิบ ครบ ห้า ครั้ง พี่จะได้ต้อนรับโคมไฟเป็นพื้นหลังตัวนี้นะครับ พี่กดตัวเนี้ยครบ สิบ ครั้ง พี่ก็จะได้เป็นชุดแพนด้าหญิงตัวกลมตัวนี้นะครับ ถัดไปพี่กดครบ ยี่สิบ ครั้ง พี่ได้ยันเลื่อนครบสลึงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือยันโอกาสประดิษฐ์นะครับผมยัดหินติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็จะยัดหิน อี เอ็กซ์ พี ได้ง่ายยิ่งขึ้นแน่นอนสำหรับใครที่กดล้างตัวนี้ ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็จะได้กล่องเลือกลมปราณทุกครั้งที่เรากดเจ้าตัว เก้าร้อยแปดสิบ เลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ยังไม่ได้ลองเนาะ ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับว่าได้แค่หินหลอมหรือว่าได้สว่างไสวอย่างเดียว ไม่ได้เจ้าตัวกล่องเลือกลมปราณตัวนี้เนาะ แล้วตัวนี้พี่ๆต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับ ได้แค่ ยี่สิบ ครั้งเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ ชุดของรางวัลพวกนี้จะใช้ได้เฉพาะหยวนเปาที่ไม่ได้ผูกมัดเท่านั้นนะครับหยวนเปาผูกมัดไม่สามารถมาใช้กิจกรรมสุขสันต์ม่วนเซียวได้เลยนะครับผมก็คือจะต้องใช้ที่มันไม่ผูกก็คือต้องเติมใหม่นะครับผมใครที่มีผูกก็ไม่สามารถใช้กิจกรรมนี้ได้เนาะถัดไปครับเติมเงินสะสมทุกวันเติมเงินสะสมทุกวันจะมีสามสิบห้าบาทหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ห้าสี่เก้านะครับของรางวัลก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถ้าใครเติมก็ถือว่าเป็นรางวัลแถมไปนั่นเองนะครับผมถัดไปครับ happy เทศกาลโคมไฟครับผม happy เทศกาลโคมไฟเล่นยังไง อ่าเราจะหาของพวกนี้ยังไงไอ้พวกแป้งข้าวเหนียวถั่วลิสงนะครับผมไอ้ตัวงาตัวนี้หาจากไหนนะครับผม เราหาจากเมืองฮอนบันนั่นเองจะเป็น เอ็น พี ซี เทศกาลโคมไฟมันจะพาเราไปที่ map ใหม่ map เฉพาะทำบัวลอยโดยเฉพาะเลยนะครับผมวิธีไปไปยังไงครับไปที่เมืองฮอนบันก่อนนะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่เมืองฮอนบันให้เราเดินมาถึงประมุขฮอนบันใช่ไหมเดินไปทางขวานิดหนึ่งครับจะมี เอ็น พี ซี ชื่อเทศกาลโคมไฟอยู่ตรงนี้เลยใน minimap นะครับถัดมานิดนึงทางเข้าร้านของแม่นางจินนั่นเองนะครับให้เรากดเข้าไปปุ๊บมันจะมีทั้งหมดนะครับสามระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้า แปดสิบถึงเก้าสิบเก้า และก็หนึ่งร้อยขึ้นไปถ้าเลเวลเกินก็ไม่สามารถลงได้เห็นไหมครับหกสิบ แปดสิบเราลงไม่ได้เลยเราจะต้องลงแบบนี้ครับกดหนึ่งร้อยลงไปปุ๊บ ก็จะเป็น map ใหม่นะครับก็จะมีพวกกระต่ายพวกนี้เต็มไปหมดเลยก็จะมีมอนพวกมอนรับประทานกระต่ายง่วนเซียวมีบอสนะครับแล้วก็มีพวกหัวหน้านะครับผม โดยแต่ละตัวจะ drop ของไม่เหมือนกันนะครับไอ้เจ้าตัวกระต่ายพวกนี้จะ drop เฉพาะนะครับผม แป้งข้าวเหนียวเท่านั้นนะครับไม่ว่าพี่ตียังไงพี่ก็จะได้แค่ตัวนี้แป้งข้าวเหนียวนะครับก็ตีไปเรื่อยๆไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยเข้ามาตีกันเพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลาเนาะส่วนใหญ่เขาจะตีแค่มอนหัวหน้าอ่าบอสแค่นี้ครับจดเวลาแล้วเข้ามาตีบ่อยๆครับจะดีที่สุด เอาล่ะและแต่ละตัว drop อะไรบ้างใช่ไหมครับแต่ละตัวจะ drop ไม่เหมือนกันอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าแป้งข้าวเหนียว drop จาก monster ทั่วไปนะครับแล้วก็บอสหัวหน้านะครับแล้วก็บอสใหญ่โดยถ้าเป็นหัวหน้านะครับพวกมอนที่อยู่ตามมุมตัวเนี้ย มุมเนี่ยมุมสี่มุมตัวเนี้ยถ้าเราฆ่าตัวหนึ่งใช่ไหมครับเราจะได้ถั่วลิสงห้าได้แป้งข้าวเหนียวถึงสิบห้านะครับผมแต่แป้งข้าวเหนียวเราไม่ต้องซีเรียสหรอกเราสามารถตี monster ทั่วไปก็ drop ได้นะครับตัวนี้ได้สิบห้าตัวนี้ได้ห้าส่วนงาตัวนี้หาจากไหนงานี่ครับ drop จากบอสใหญ่เท่านั้นนะครับปรมาจารย์ทำบัวลอยเท่านั้น ซึ่งหนึ่งตัวจะ drop งาแค่ห้านะครับผมที่จะต้องตีบอสใหญ่สองตัวมันจะเกิดทุกสองชั่วโมงครับแนะนำให้จับตีกันมาตีซึ่งบอสมันเกิดสองชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วมันใช้บัวลอยเยอะมากในการทำบัวลอยจะจบกิจกรรมพี่ต้องสร้างไอตัวบัวลอยโชคดีตัวเนี้ยพี่เก็บของครบหนึ่งรอบพี่กดทำนะครับผมมันก็จะได้หนึ่งครั้งนั่นเองซึ่งทำได้มากสุดสิบห้าครั้งเท่ากับพี่จะแลกบัวลอยโชคดีได้ถึงสิบห้าอันนั่นเองก็จะได้เหรียญยุทธประมาณแสนห้านะครับเกียรติยศอีกประมาณ สามพัน เงินอีกสามสิบล้านตำลึงนะครับผมแล้วก็ยันพิทักษ์สองชิ้นนะครับผมคูณหนึ่งก็คือยันพิทักษ์ที่อาวุธแล้วก็ป้องกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเอาตามหลักนะครับผมบอกเลยว่าทำแค่เก้าครั้งก็พอ ทำเพื่อเอาเจ้าตัวสาวน้อยบัวลอยตัวนี้นะครับรูปโปรไฟล์หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นหนุ่มน้อยบัวลอยนั่นเองนะครับ แต่ว่าการที่พี่จะทำได้นั้นพี่จะต้องคูณเข้าไปก่อนอย่างที่พี่รู้ครับพี่จะต้องตีบอสใช่ไหมครับบัวลอยหนึ่งครั้งพี่ต้องตีบอสสองตัวถ้าพี่ทำเก้าครั้งก็คูณสองเข้าไปพี่จะต้องตีบอสทั้งหมดสิบแปดตัวนั่นเองใช้เวลาประมาณสามวันนะครับสองวันครึ่งหรือวันครึ่งก็ประมาณนั้นก็น่าจะจบแต่ว่าบอสพี่จะต้องตีบ่อยมากซึ่งพี่จะต้องจำเวลาบอสแล้วเข้ามาตีเป็นปาร์ตี้จะดีที่สุดนะครับผมมันจะได้แค่ปาร์ตี้ที่เป็นคนเลือกบอสเท่านั้นแล้วในนี้ผมบอกไว้เลยว่ามันสามารถฆ่ากันได้นะครับการฆ่ากันได้หมายถึงว่าเราต้องแย่งบอสกันอย่างแน่นอนนะครับส่วนใหญ่คนก็จะมาตีแค่บอสแล้วก็ออกไปหรือว่าจะมาตีเจ้าตัวบอสหัวหน้าด้วยก็ได้นะครับเอาล่ะครับกิจกรรมก็ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับผมมี gift login ครับผมส่วนลดพิเศษอ่าซื้อครบเท่าไหร่กี่ครั้งห้าครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งก็จะได้ของตามนี้ไปเลยแล้วก็เติมเงินสะสมทุกวันอันนี้ reset ทุกวันเนาะส่วนอันนี้จะไม่ได้ reset ทุกวันจะมีแค่ยี่สิบครั้งแล้วก็จบไปเลยส่วนเทศกาลโคมไฟตัวนี้ครับก็จะไม่ reset เช่นกันถ้าพี่ craft ครบสิบห้าครั้งก็จะจบไปเลยส่วนของรางวัลนะครับตัวนี้ drop จาก monster ทั่วไปแล้วก็ drop จากมอนหัวหน้าแล้วก็บอสด้วยส่วนลิสง drop จากบอสแล้วก็ monster หัวหน้านะครับผมส่วนงาตัวนี้ drop จากบอสใหญ่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะเล่นง่ายๆก็จะมีกิจกรรมให้เราลงตลอดนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้สนใจหรือไม่ได้อยากได้ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เพราะของแจกก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่โดยส่วนตัวนะครับควรจะเล่นเพราะว่ามันได้หินรวมวิญญาณด้วยนะอันนี้ก็สองร้อยทองแล้วแล้วก็อันนี้มันได้ฟรีนะครับได้โปรไฟล์ไปใช้กันฟรีๆแต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากสามารถคาบได้สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะส่วนวันนี้นะครับผม พี ดี เอฟ Channel ก็มาสรุปให้พี่ๆฟังเท่านี้ละกันสำหรับสุขสันต์วันโคมไฟนะครับผมว่าได้ตัวอะไรบ้างแล้วตัวอะไร drop ของอะไรบ้างนะครับเราสามารถ craft โดยใช้ของประมาณเท่าไหร่นะครับผมส่วนใครชอบคอนเทนต์แนวนี้อยากให้ทำอีกนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยถ้าสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับหรือถ้าผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์บอกได้เลยครับผมจะนำกลับมาแก้ไขแน่นอนนะครับส่วนวันนี้ผม พี ดี เอฟ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนเติมเกมแต่พอดีเติมเกมแค่พอประมาณนะครับผมเพราะว่าเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่เป็นเกมที่กินตังค์แล้วก็ Pay to Win จัดๆเลยนะครับผมส่วนนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ